คำจำกัดความของปรัชนีข้อสามก็คือ กุ๊กกิ๊กวัยหวานซ้ำยังอาโนเนะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลขสามครับ
ตามคุณด้วยป่ะตามคุณด้วยป่ะ ว้าว กินไม่ได้บอยแบนด์ค่ะ พี่ตา <laughs> พี่เดฟ <laughs> อ้าวบอยแบนด์
หลายท่านต้องบอกเลยว่ารู้จักเขาสองคนนี้กันเป็นอย่างดีคุณเจมส์คุณจิ๊บครับ
ครับ
เห็นหน้าปรัชนีข้อที่สามครั้งแรกคุณคิดว่าเขาสองคนอายุรวมกันเท่าไหร่ครับ
อ๋อรวมกัน
รวมกัน
รวมกันครับ
แปดสิบหกค่ะ
แปดสิบหกปีคือคำตอบแรกของคุณ เอาละโอ้โหคุณเอกกี้ชี้ใหญ่เลย
พวกเธอนี่ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
ชี้ใหญ่เลย
นี่คือศิลปินรุ่นพี่ดิฉันจะเป็นแปดสิบหกได้อย่างไร
เออ เออ เขามั่นใจ
สองคนรวมกัน
อะไรอ่ะ
เท่าไหร่วะ
บอกตัวเลขมา
บวก
ใช่รุ่นเด็กน้อง
เท่าไหร่ บวกให้ไม่เก่ง
สี่สิบเจ็ด
เท่าไหร่กับเท่าไหร่
สี่สิบหกกับ เอาค้าๆกันสี่สิบหกเท่ากัน
สี่สิบหกเท่ากัน
เป็นเก้า
เก้าสิบสอง
เก้าสิบสอง
อ่ะคุณเอกกี้บอกเก้าสิบสองอ่ะคุณแอร์
อยู่ที่เก้าสองเก้าสามนี่แหละ
เอสี่สิบเจ็ดแป๊บนึงนะพี่แอ
อ่ะฉันตอบก่อนออมว่าสี่เจ็ดทั้งคู่
เออ
หรอ
เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่คำตอบของอ๋อง
เจ็ดร้อยเบา
หรอ ไม่
แอร์ล่ะ
แอร์ว่าแค่เก้าสิบสามพอค่ะ
อ่ะแอร์บอกเก้าสิบสาม
อยู่ในเลขนี้แหละ
เก้าสอง
คุณเจมส์คุณจิ๊บนี่ฟังสายสืบของเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
คุณยังมีตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยนะเพลงคนดัง Close Up ความทรงจำและเหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยสำหรับปรัชนีข้อสามไหมครับ
ไม่ใช้เพราะมันก็ใกล้เคียงไงเราก็แค่เปลี่ยนอัพขึ้นไปนิดนึง
อ่ะได้ครับ
เชื่อพี่
คุณภรรยาบอกไม่ใช้ครับ
ไม่ใช
ไม่
้
โอ้
ใช้ตัวช่วยอีก
โอ้โห
โอ้โห
เออไม่ใช
เก่งเว้ย้เฮ้ย
ถือว่าแบบ เป็นผู้เข้าแข่งขันที่แบบไม่ใช้ตัวช่วยสามข้อติดกันแล้วนะ
ครับ
อ๋อ
งั้นคุณมีเวลาสิบห้าวินาทีในการตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่แปดสิบหกปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
ตอบอะไร
สี่หกกับสี่หก
เก้าสิบสองอะ
เก้าสิบสองค่ะสี่หกสี่หกเก้าสิบสอง
ใช่สี่หกกับสี่สิบสองก็เป็นแปดสิบแปดอะ
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยน อะ
กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจากแปดสิบหกปีเป็น
หก หกสี่สอง แปดแปดอะแปดแปดหรือแปดเก้าเนี่ยอะเลือก
แปดสิบแปดครับ
แปดสิบแปดปีขยับขึ้นมาอีกสองปี งั้นมาลุ้นกันตอบถูกเป๊ะๆรับเงินโบนัส ห้าพัน บาทแต่ถ้าตอบผิดหักปีละ สามพัน บาทมาลุ้นกับปรัชนีหมายเลขสามกันเลยครับ ปรัชนีหมายเลขสามครับคุณอายุรวมกันแปดสิบแปดปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดี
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 ครับพี่
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
อ่า
แล้วพี่อายุเท่าไหร่ฮะจริงๆแล้ว
ครับ
ผมอะฮะผมปีนี้สี่สิบสี่ครับ
โอ้โห
อ่า อ่ะคุณดิฟ
ครับ
แนะนำตัวสักนิดนึงก่อน
สวัสดีครับส่งพลครับพงพันธ์ดิฟบอยสเกลนะครับ
สวัสดีครับ
อ่า
ตาบอยสเกลครับผม
คุณตาอายุเท่าไหร่ครับ
ผมสี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดคุณดิฟ
สี่สิบห้าครับ
สองคนรวมกันเก้าสิบสองปีครับ
เก้าสิบสองครับ
ไม่มีทางหรอกได้หรอกรุ่นนี้ศิลปินยุคเก้าสิบน่ะ
นี่ข้อนี้คุณไม่เชื่อเขาได้ยังไงอะ
ศิลปินยุคเก้าสิบคือฉันได้เลยเข้าใจป่ะ
เอาเดี๋ยวมาคุยกับปรัสนีของเรากันก่อนดีกว่าอ่าคุณตะคุณดิฟ
จะพูดทำไม
ครับผม
ครับผม
วงบอยสเก๊าท์ เริ่มต้นที่มาที่ไป เริ่มตั้งแต่ปีอะไรอ่ะ
เริ่มตั้งแต่ปี
สามหกครับ
สามหก
อัลบั้มชุดแรกปีสามหก
อ่าชื่ออัลบั้มว่า
สองห้าสามหกนะฮะ
สองห้าสามหกชื่ออัลบั้มว่าไว้ลายไม่ใช่เล่นครับผม
ไว้ลายไม่ใช่ เล่น
ไว้ลายไม่ใช่เล่นโอ้
ครับ
ครับผม
โหตอนนั้นเพลงดังๆมีอะไรบ้าง
ก็เริ่มตั้งแต่โปรโมทปอดปอดขอคืนคิคุเล่น
อืม
ครับ
ตัว
ครับ
ดังทั้งอัลบั้มครับ
ครับผม
เรียกว่าทั้งอัลบั้มจริงๆอันนี้ยอมรับเลย
อือฮึ
นะครับอัลบั้มของบอยสเก๊าท์นี่คือร้องได้ทุกเพลง
ใช่
ขอ sample สัก สักท่อนหนึ่งได้ไหมเอาเพลงแรก
เจอเธอกี่ครั้ง
เฮ้ยใจเย็น
เอาไม่ช่วย
เออ
ใจเย็นใจเย็นครับพี่ตา
กันเลย
เออ
เดี๋ยวพื้นพัง
เอาเอา เนี่ยเห็นไหมทุกคนต้องร้องได้อ่ะเพลงต่อไป
เธอโดนอะไร
กุ๊กกิ๊กไว้หวานซ้ำอย่างอาโนเนะ
กิ๊กไว้หวานซ้ำอย่างนั้นเนี่ยดูแซดูแซอ๋ออย่างนี้ไม่เอา
อ้าวแล้วขอคืน
ขอคืนเอาไปเริ่มใหม่
คืนเอาไปเริ่มใหม่
กับใครสักคนที่ไม่
กับใครสักคนที่ไม่ใจร้า
โอ้โหเพลงนี้นี่ร้อง
ย
ขอ
ได้กันหมดเลยทั้งอัลบั้มจริงๆนะครับและสมาชิกก็ไม่ใช่แค่คุณตะคุณดิฟ
ครับผม ครับ
ยัง
ครับ
ผม
มีคุณโจอีกด้วย
ครับผม
ครับผม
ความสัมพันธ์ตอนนั้นโอ้โหเรียกว่าไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกันตลอด
ครับ
คือข้อพิเศษของ Boy Scout คือเราเป็นเพื่อนกันจริงๆก่อนที่จะออกอัลบั้มครับ
อ่า
เพราะการออกอัลบั้ม
ไม่ค่อยมาเออไม่ใช่ว่าเพิ่งมารู้จักกัน
ใช่ครับผม
ใช่
รู้จักกันมาก่อนหน้านั้นแล้ว
เราเป็นเพื่อนกันมาก่อนครับและแล้วเราสามคนมีความฝันเหมือนกันแต่มาคนละมาคนละทางนะครับ
เพราะฉะนั้น อืม อ่า
มาคนละที
อืม
อ่า
จนถึงวันหนึ่งที่ผู้ใหญ่ถามว่ามีโปรเจกต์จะทำสามคนอีกสองคนหนึ่งเนี่ยได้เราแล้วอีกสองคนอยากได้ใคร
อ่า อ่า
อืม
ผมก็บอกดิฟกับโจเขาสองคนก็เจอคำตอบคำถามเดียวกันและ
อ่า
ใช่
ก็เป็นคำตอบเดียวกัน
จุดพลิกพีคของบอยสเก๊าท์ตอนนั้นโอ้โหเรารู้สึกว่าทุกคนชื่นชอบเรานี่เขาเขามาทำยังไงบ้างอะ
ก็เวลาไปคอนเสิร์ตอย่างเช่นไปไม่ว่าจะเป็นพวกเชียงใหม่
อ่า
อุบลชลบุรีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับไปถึงปุ๊บสมัยก่อนจะต้องมีการแห่
อ่า อ่า อืม
ขึ้นรถแห่
อืม
คือสมัยก่อนเนี่ย
พอเราขึ้นรถแห่เนี่ยโอ้โหคนเนี่ยมองไม่เห็นเลย
คือนักร้องดาราสมัยก่อนเนี่ย
เต็มไปหมดเลย
ใกล้ชิดยะมันไม่มีอินเทอร์เน็ตฮะ
อ่าไม่
คนจะรู้จักคนจะใช่
สัมผัสยากเออ
ครับ
สัมผัสยากเพราะฉะนั้นเป็นการยืนยันว่าเรามาเล่นคอนเสิร์ตจริงๆก็จะต้องมีการแห่
อืม
ขึ้นรถแห่
เช่นรถแห่
ครับ
แล้วก็แห่รอบจังหวัดอะพูดง่ายๆ
ใช่ใช่
รอบจังหวัด
ฮะแล้วก็จะมี
เออ
แฟนคลับมาแบบตะเกียกตะกายแบบ
คือคือภาพที่เห็นเนี่ยมันมันคือหันหลังไปมองเนี่ยสุดลูกหูลูกตาจะเป็นมอเตอร์ไซค์ขับตามครับ
สนุกสนาน ครับ
ซึ่งวัฒนธรรมแบบนี้มันหาไม่ได้แล้วทุกวันนี้
ใช่เอาล่ะนั่นก็คือเรียกได้ว่าเป็นจุดที่พิสูจน์ความเรียกว่าประสบความสำเร็จของ
อืมอืม
บอยสเก๊าท์
ครับ
ครับ
อ่าวันนี้ถึงแม้จะเหลือสมาชิกสองคน
ครับ
มีอะไรอยากจะถ้ามีโอกาสอยากจะพูดถึงคุณโจหน่อยไหม
ก็ยังคิดถึงพี่โจอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าเวลาแบบเราเล่นคอนเสิร์ตอย่างไปเล่นมาล่าสุดเนี่ย แฟนคลับตะโกนมาเลยว่าเห็นพี่โจด้วย
อืม
เออเราก็รู้สึกชื่นใจเนาะเพิ่งไปมาเมื่อไม่กี่
คือ ก็จะชวนตลอดชวนไปเวลาเราไปทำงานเนี่ยก็คือเหมือนเขามีส่วนหนึ่ง
อาทิตย์เองครับ ครับผม
ครับ
เพราะว่าบอยสเก๊าท์ถ้าไม่มีเขาก็ไม่ใช่บอยสเก๊าท์
อืม
อืมเอาล่ะแต่ยังไงสองท่านนี้ก็เรียกว่ายังสร้างความสุขอยู่
ครับ
ครับ
นะครับให้กับเรียกว่าแฟนแฟนแฟนเพลงอยู่ตอน
ผม ครับ
ครับ
นี้นะครับติดตามผลงานกันได้ที่ไหนบ้างแต่ละท่าน
ผม
อ่าพิธีก่อนครับ
ก็ ทาง ไอ จี นะครับ Deep Boy Scout นะครับ ก็เข้าไปได้เลย Facebook ก็เหมือนกันครับผม
ครับก็ของตาก็เป็นตาบอยสเก๊าท์ครับเอ่อ
คุณตาครับ
Facebook เป็นวิลวีตาใหญ่เสมอนะครับ
และบอยสเก๊าท์ก็ยังไปกันคู่กันนี้ได้อยู่
ใช่ครับ
ครับผม
นะครับงานยังแน่นอยู่แล้วนี่ผมยังมีบอยแบนด์
ครับผม
ครับ
ใช่ไหมฮะนี่บอยแบนด์
เกิร์ลกรุ๊ป
<laughs>
นี่เกิร์ลกรุ๊ป นี่ก็เคยอยู่ วงมะลิ
มงมะลิ
จำได้ไหมวงมะลิผู้ชายผู้ชาย
อยู่วงวันนี้จริงเหรอฮะ
จริงครับ
จริงๆครับจริงๆครับ
เป็นนักร้องนำเลยนะครับพี่
ร้องร้องเพราะด้วย
ใช่
เป็นส่วนไหนของวันนี้ครับ
ครับ
อะไรนะครับ
เป็นส่วนไหน
เป็นดอกค่ะ
เป็นเกสร เป็นเกสรก็จะได้มีแมลงมาดอมดม
หรือมาตอม
ถ้ามาตอมนั่นคืออุจจาระจ้ะ
ยู เอฟ ที นี่มีท่าเต้นด้วยฮะ เวลาออกผมเห็น
ใช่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 พี่ทิพย์ใช่
เออ
ทั้งหก
อยากดูอ่ะอยากดูอ่ะ
หกคนนี่เต้นกันอยู่ท่าเนี้ย
เอ
อุ้ย
อ พี่เอกสามารถเต้นโชว์ได้ไหมครับตอนนี้
ไหนใช่ไหมฮะ
ไม่เราไม่ได้เต้นท่านี้เราเต้นท่านี้ จริงจริง จริงจริงตื่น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 จริงจริง จะจำไม่ได้
ดูตัวเองก็โต
เดี๋ยว
หรอ
โต
เดี๋ยวและใครประสบความสำเร็จในท่านี้ที่สุด
ทุกคนเลย
เออ แม่นั่นแหละ
อะไร
แม่นั่นแหละ success
เอาล่ะนี่ก็ต้องเรียกว่าเป็นมิตรภาพกันนะครับในวงการบันเทิง
ครับ
ครับผม
นะครับคนที่สร้างความสุขให้กับเรียกว่าทุกๆคนนะครับขอบคุณคุณตะและคุณดิฟบอยสเก๊าท์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญเลยครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.